สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 1 มีมาตรการให้โรงเรียนทุกโรงเรียนที่อยู่ภายใต้กำกับดูแลของเขตพื้นที่ ที่อาจก่อให้เกิดความไม่ปลอดภัยแก่นักเรียนทุกคนในโรงเรียน เช่น ภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ การทะเลาะวิวาท หรือการถูกกลั่นแกล้ง ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นด้านอาคารเรียน ภัยจากยานพาหนะที่สัญจรไปมา รวมไปถึงภัยที่เกิดจากการถูกคุกคามทางเพศในโรงเรียน ยาเสพติด โรคระบาด และภัยทางไซเบอร์ ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ มีสาเหตุมาจากสภาพแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นด้านอาคารเรียน อาคารประกอบที่เสื่อมสภาพชำรุดทรุดโทรม อุปกรณ์มีคม สัตว์มีพิษที่พบในบริเวณโรงเรียน รวมถึงภัยจากยานพาหนะที่สัญจรผ่านไปมา การรับส่งนักเรียน การเดินข้ามถนน หรือชั่วโมงเร่งด่วน ผู้ปกครองขาดการระมัดระวังก็อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุบริเวณโรงเรียนได้ ภัยที่เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ์ เช่น ภัยที่เกิดจากการถูกคุกคามทางเพศ ทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน ภัยที่เกิดจากผลกระทบทางสุขภาวะทางกายและจิตใจ ปัญหาด้านยาเสพติด ซึ่งเกิดขึ้นในวัยที่นักเรียนอยากรู้อยากลอง การชักนำของเพื่อน หรือการอยู่ร่วมกับผู้ปกครองที่เสพยาเสพติด ทำให้มองว่าเรื่องของการใช้สารเสพติดเป็นเรื่องปกติ นอกจากนี้ ภัยจากโรคอุบัติใหม่ โดยเฉพาะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาในช่วงที่ผ่านมา ถือว่าเป็นโรคระบาดที่เกิดขึ้นทั่วโลก และมีความรุนแรง ในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 1 ได้เล็งเห็นถึงปัญหาและความเสี่ยงที่นักเรียนจะติดเชื้อ จึงมีนโยบายการป้องกันไม่ให้นักเรียนเสี่ยงต่อการติดเชื้อ โดยการจัดรูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์ On Demand ตามบริบทของพื้นที่ และเมื่อเปิดเรียนแบบออนไซต์ ก็ให้สถานศึกษาปฏิบัติตามมาตรการ ตามคู่มือความปลอดภัย และแผนเผชิญเหตุของสถานศึกษา เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาในโรงเรียน ภัยทางไซเบอร์ นักเรียนหลายคนใช้และเข้าถึงเทคโนโลยีในทางที่ไม่เหมาะสม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 1 ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาเหล่านี้ จึงได้จัดทำคู่มือการขับเคลื่อนความปลอดภัยในสถานศึกษา และจัดทำโครงการฝึกอบรมด้านความปลอดภัยให้กับสถานศึกษา เพื่อขยายผลให้สถานศึกษาในสังกัดเกิดความตระหนัก และมีแนวทางในการป้องกันภัยรูปแบบต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นในสถานศึกษา และจัดการภัยต่างๆ ได้ทันท่วงที ซึ่งสถานศึกษาในสังกัดตอบรับนโยบายดังกล่าวสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม